สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะค่ะ
ั บ
สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะคะ 25 กรกฎาคม 2568 นะคะก็มี FC ผู้เพิ่นมีโชคขอหลอแคแลเล็กๆน้อยๆนะคะ เพิ่นเคยทำบุญหรือว่าบ่มีโชคแต่เพิ่นเฮ็ดด้วยใจนะคะ เพิ่นก็ร่วมมาคือเก่าค่ะรายชื่อรายเสียงก็แตงโมยิ้มเพิ่นเอาขึ้นคือเก่านะคะเนาะ
ครับผม ครับ
พร้อมกับนาคน้อยของคุณเอมมี่มื้อเช้านี้ก็ถวายพวงมาลัยนี่ค่ะ พวงมาลัยสวยงามสวยงามพร้อมกับแบรนด์รังนกสองถาดสองตะ
อืม โอ้ครับผม
ของ
คุณเอมมี่
ตะกร้า ของคุณเอมี่นะคะ ดอกไม้ ให้ว่านาคน้อยเอาขึ้นให้แล้วแล้วปู่ก็ จำแม่ครูก็จำบ่ได้แต่โมจำได้บ่แล้วว่าให้เท่าใดก็ให้เอมี่เบอร์คิวที่ 90ถึง70นี่ล่ะ
จ้ะ
ก็สิเบิกลูกหลานก็เบิกได้น้อยปู่ว่าได้ก็แล้วแต่บุญเฮาเนาะค่ะการสะสมสร้างบุญผู้ลางคนว่าเฮ็ดบุญมาตลอดก็คือบ่ได้ ค่ะห่าลางเที่ยก็บ่ทันถึงคิวปู่ว่าห่าลางเที่ยตกไปคิวที่70 90จังซี้
ครับผม
นะคะ อันนี้คือคำปู่เว้าเนาะเพิ่นให้เป็นปัญหาเนาะ ค่ะคิวที่70 90นี่ล่ะปู่ว่าก็ ต้องรอจักหน่อยสิให้ได้ดังใจก็บ่ได้มันก็มี ยามโชคยามบ่โชคยามได้ยามเสียจั่งซี้เนาะค่ะต้อง
ครับผม
พยายามทำใจปู่ว่าก็คันว่าเราบ่ได้เราก็หยุดปู่ว่าก็คือพักซะก่อนพักทำบุญซะก่อนว่าซั้นเลาว่าให้สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆปู่ว่า ค่ะแม่ครูก็มีโอกาสนะคะว่างแม่ครูก็ได้ไปวัดก็ไปเห็นสองวัดนะคะวัดตาผาขาวนะคะอยู่ทาง พระวัดพระเจ้าใหญ่ผือบังนะคะพระเจ้าใหญ่ผือบัง ค่ะเพิ่น บูรณะหลายอย่างสิไป อันเนี้ยอันหนึ่งก็วัดปู่ตาผ้าขาวอยู่ทางอำเภอบ้านไผ่นะคะ
โอ้อำเภอบ้านไผ่ครับอืม
เมืองเก่าผือบังปู่ไปทักท้วงอยู่มื้อนี้ล่ะเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นมีอั่นของเก่าแหมเยี่ยมมันคือจั่งหลักบ้านหลักเมืองนั่นแหมหนักๆนั่นแหม
ครับผม อืม
เพิ่นพระอาจารย์ว่าผู้ใดเอาไปก็บ่ได้จั่งซี้น่ะ
ครับ
เอาไปเพิ่นไปขอเลขขอเบอร์แต่ว่าก็ได้กลับมาส่ง
อื
เอามาไว้หม้องเก่าเพราะมันเป็นของเก่าเพิ่นก็ที่เพิ่นขุดขึ้นมา
ม ครับผม
มันเป็นวัดเก่าเลยเดะค่ะแม่ครูไปมันมีของดีหลายปู่ว่าทรัพย์สมบัติก็หลาย
อืม
เพียงแต่ว่าสิเอาได้บ่ได้ก็แล้วแต่บุญ แต่ว่าสำหรับ ปู่ว่าแม่ครูสิได้ไปอีกอยู่ว่าซั้นได้ไปรำถวายอยู่ว่าซั้นกับพ่อสมจิต
อื ม
ค่ะก็เลยไปบอกไปกล่าวตัวใดที่แม่ครูขอปู่ไว้จั่งเว้ากันใกล้ๆมื้อพู้นล่ะให้เสี่ยงซะก่อนเนาะค่ะเสี่ยง
ครับผม ครับ อา <chuckles>
ความฝันซะก่อนเพราะว่าไปบนไว้คันได้สำเร็จแม่ครูก็สิไปรำถวายพร้อมกับเฮ็ดต้นผ้าป่าไปร่วมบุญเพราะว่าผู้ใดไปขออิหยังก็สำเร็จอยู่วัดน่ะค่ะ
ครับผม
อยู่วัดผือบังวัดปู่ใหญ่เพิ่นว่า
วัดผือบัง
วัดพระใหญ่นี่เพิ่นเขียนว่า
อื ม
วัดพระเจ้าใหญ่ผือบัง
อื
เนี่ยเพิ่นว่าพระเจ้าใหญ่
จังหวัดขอนแก่น
ค่ะจังหวัดขอนแก่นอำเภอบ้านไผ่นี่ล่ะค่ะ
ครับผม
วัดพระเจ้าใหญ่ผือบังนี่ล่ะค่ะ
อืม
ค่ะคือกับแม่ครูไปมันนกหลายๆน่ะมีนกมีปลาอยากให้ไปทีมงานเราไปคือสิม่วนเอาเหรียญหยอดเด้เยี่ยมเอาเหรียญหยอดอัน
ครับผม อืม อาหารป่าไหลมา
แม่นอาหารปลาไหลมานั่นอันนั้นละ10บาท10บาทนะแม่ครูไปเฮ็ด 60ค่ะลงเฮ็ด
ค่ะ
อืม
60บาทแล้วก็หยอดหยอดหยอดลง
ครับผม
ไปเอาไปเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงนกจั่งซี้น่ะค่ะภาพที่สวยงามไปเพิ่นเฮ็ดดีอยู่แล้วเราก็ไปกราบพระเจ้าใหญ่นะคะปู่อยู่หั้นแม่ครูไปนั่งลงดังตึ้งบัดหนึ่งแหมยิ้ม
ครับ อ๋อครับผม
หม้องนั้น ปู่ว่าบ่รู้จักติหม้องหั้นหม้องของดีอยู่หั้น
อา
<laughs> แต่ว่าเฮียนก็ตกใจค่ะไปกราบไปถือว่าไปทำบุญไปเห็นหลายอย่างปู่พาไปเบิ่ง
ครับผม
ค่ะพาไปเบิ่งปู่เพิ่นก็เห็นเพิ่นทางในของเพิ่นเนาะ
ครับ
เราก็บ่รู้ดอกเราก็เป็นคนธรรมดาเราก็บ่แม่นผู้วิเศษ <laughs> แต่ว่าตามที่ปู่เพิ่นทักหั้นนะเพิ่นก็ว่าโอ๊ยเขาท้วงว่าอันมาแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องมาแล้วแม่ครูคือผู้งามแท้ว่าซั้นแต่พัดพ่อเห็นหัวแต่เห็นวัดนี่ล่ะญ้องแม่ครูผู้งาม <laughs> ปู่เลาเลยว่าเขาเห็นทางในเขาบ่เห็นทางนอกเลาเลยว่าจั่งซี้ล่ะค่ะแม่ครูก็ให้กำลังแรงใจนะคะ
<chuckles> อื ม
FC อยู่คุมื้อนี้ล่ะค่ะเหตุการณ์บ้านเมืองก็วุ่นวี่วุ่นวายเนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่ครูก็ว่าคันนั้นแม่ครูก็สิขอปู่ให้ปู่ออกมาเว้าจักหน่อย
ครับ
ให้ธรรมะให้ FC เพิ่นมีกำลังแรงใจต่อสู้กับชีวิตต่อไปเนาะค่ะผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะผู้ประสบภัยค่ะทางจะเป็นทางอุบลหรือว่าศรีสะเกษจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
ลูกหลานปู่ตาลูกหลานปู่ของเราอยู่ทั่วโลกเนาะค่ะ
ครับ ทางศรีสะเกษก็หลาย
อยู่ แม่นเขาเจ้าก็ทักมาว่าโอ๊ยไกลให้ว่า
ศรีสะเกษสุรินทร์
ปู่เอ้ยรักสงรักษาลูกหลานแหน่เด้อจั่งซี้นะเขาอยากได้กำลังแรงใจจากปู่จั่งซี้นะ
ครับ
ได้ฟังเสียงปู่บ่แน่มื้ออื่นแม่ครูลองถามปู่เบิ่งก่อนเนาะค่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อหาปู่เลาลงให้ก็จั่งรอฟังนะคะรอติดตาม
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็บ่มีหยังนะคะสินำมาฝากมาต้อนก็มีแต่กำลังแรงใจนะคะแล้วก็
ครับ
ขอปู่เนาะค่ะส่วนบุญที่ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันก็เป็นผลบุญให้ค้ำบ้านค้ำเมืองเด้อปู่อย่าให้เมืองไทย ได้วุ่นวี่วุ่นวายหลายหั้นนะให้พอหนักเป็นเบาเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ได้แต่อธิษฐานช่วยกัน
ให้รอดพ้นไปด้วยดีนะครับ
ค่ะรอดพ้นสิ่งที่บ่ดับบ่ดีภัยพิบัติตามมาจั่งซี้ล่ะค่ะ มีแต่บ้านเมืองให้ปู่อธิบายมันจั่งสิเข้าใจ
ครับ
ค่ะ คือเราเฮ็ดถูกเฮ็ดต้องบ้านเมืองก็อยู่ซุ่มกินเย็นจั่งซี้ล่ะ ค่ะ คันเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องบ้านเมืองก็เดือดร้อนร้อนเป็นไฟจั่งซี้แหละ
อา ครับ
ค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างคือปู่เพิ่นเว้าเพิ่นให้คติธรรมสอนใจลูกหลานเนาะค่ะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็บ่สามารถสิไปแก้ปัญหาอิหยังได้ดอก แต่ว่าเราอยู่แนวหลังนะคะ
ครับ
คือทหารเพิ่นอยู่แนวหน้าค่ะ เราก็ให้กำลังแรงใจทหารพวกหน่วยราชการที่เพิ่นรับผิดชอบหน้าที่ค่ะขอให้เพิ่นแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
ครับ
จากภยันอันตรายขอให้คุณปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ครับ อืม
<laughs> อันแม่ครูเว้าว่าพระให้คุณพระคุ้มครอง ปู่ว่าแต่พระก็คุ้มครองเจ้าของบ่ได้
<chuckles> ครับ
นั่นล่ะค่ะ
ทหารก็คือรั้วของชาติเนาะครับผม
ค่ะเป็นรั้วของชาติ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ พวกอยู่แนวหลังก็ได้
ครับ
ค่ะ ปุถุชนคนธรรมดาทีมงาน ลูกหลานปู่ตา ขอไหว้วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะปู่ช่วยดลบันดาลเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัย ซุมทหารเทิงหน่วยราชการที่เพิ่นกำลังรับผิดชอบขอให้เพิ่นแคล้วคลาดเด้อปู่เด
ครั้บ
อภัยพิบัติต่างๆ สาธุ สาธุ
สาธุ ๆ
ค่ะ ขอให้กำลังแรงใจ ลูกหลานเทิงอยู่ใกล้เนาะค่ะ
บ้านที่ใกล้
อยู่ใกล้
ๆ นะครับ ชายแดน <chuckles>
อยู่ใกล้นั่นล่ะที่ประสบอุบัติเหตุประสบอยู่นี่เดี๋ยวนี้ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะค่ะ
อืม
โอ๊ย ได้ฟังข่าวเมื่อคืนนี้ก็เป็นตา
เห็นเพิ่นอพยพเนาะ ขี่รถอีแต๊กอีแตนแก้ของ <chuckles>
เทิงผู้เฒ่าเทิงเด็กน้อย
อือครับ
เทิงเด็กน้อย2 ขวบก็แม่น
แม่นครับ
ค่ะ จั่งใดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์เนาะค่ะก็หยิบจับแม่ครูก็บ่ทันไปหยิบเนาะค่ะ
ครับค่ากับ
แต่ว่าเยี่ยมแม่ครูไปเห็นเลข06แหม
ครับ เออ
บ่รู้ว่าได้ไปขึ้นเงินแหม
ติ
อันแต่
<chuckles>
16มิถุนาหั่นว่ะนี่แหม
แม่นสิมาอีกแล้วติ
ว่าสิมาอีกแล้วติเยี่ยม
<chuckles>
นี่แหม
โอ
จั่ง้ใดไปเอ้าบ่ทันไปขึ้นเงินเบิ่งดูว่าซั้นเลยไปตรวจเบิ่งเนี่ยบ่ทันไปขึ้นเงินหมด
ป๊าด ตั้ง 8 ใบตั่วนั้น
เออแม่นชุดละ 2ใบนี่ค่ะ
แม่น
เออ
ยิ้ม แต่ว่าปู่ว่าแม่ครูหยิบถูกแล้วเดะ
ครับ
เออ แต่ว่าเราว่าหยิบถูกแล้ว
<laughs> ค่ะ เลาว่าหยิบถูกแล้ว
<laughs> สิไปหยิบตัวนี้แล้ว
เอ
ค่ะ
ซั้น <laughs> เนี่ยเด้อค่ะ
อ
ค่ะ
เนี่ยงวดถูกแต่ว่าบ่ทันไปเอา
สาธุๆครับ แต่งวด
บ่ขึ้นเงิน
งวด 06 เนาะครับ
ค่ะ
เออสิไปถามปู่อยู่ว่าขึ้นสิไปขึ้นเงินปู่สิให้หยิบตัวใดนี่บ่แม่น
อา ครับ ครับ
บ่เลากระตุ้นติมื้อวานแม่ครูไปซอกกระเป๋า06มันถูกตัวนี้หั้นดอกก็
ค่ะ
เออ
เลยไปตรวจเบิ่งว่ามันมีรางวัลว่าสิถิ้มหั้นนะ
อา
ที่แท้มัน06บ่ทันไปขึ้นเงิน
เออ ครับ ฟ้าวไปขึ้นซะกัน สิลืมอีก
กว่าสิซอกกระเป๋ารู้จักบ่ปู่ เงินมันหมด <laughs> ปู่เลยว่าอันนี้ได้เงินหมดก็ไปเอาตัวนี้เฮ้ยสิเฮ้ยสิวางสิเนาะ
อา <chuckles> อาจสิกระตุ้นก็ได้นะครับเนาะ
แม่นนี่ล่ะบางสิ่งบางอย่างปู่เลาบอกตรงบ่ได้ห่าเที่ย
ครับ
ก็เฮ็ดแผลงๆเอ้าเว้าเรื่องมื้อเช้ายิ้ม
ครับ
ยิ้มว่าแลกเงินได้แม่ครู1,000แม่ครูก็เด้ให้ยิ้มแล้วเด้
ครับ
กระเป๋าแม่ครูก็พายต่างหากหั้นแหมกุญแจก็อยู่ในกระเป๋าอยู่แต่ว่าบ่ได้ซูนบ่ได้หยังรถบักเบนซ์เนี่ย
ค่ะ
อันแม่ครูยืนอยู่ไกลๆพู้นน่ะตีไฟพาบพาบพาบแต่ว่ากระจกบ่บานเนาะเด้
ครับผม
ก็เลยบอกพวกนี้เหลียวเบิ่งแต่ว่าพวกนี้เหลียวเบิ่งบ่ทัน
บ่ทันครับ อยู่บ่ทัน
คือเพิ่นขึ้นสองภาพ
อื
มีแต่แม่ครูเหลียวเห็นเอ้ารถคือไฟขึ้นพาบพาบจั่งซี้กุญแจก็คือบ่ได้นั่นมัน
ม ครับผม
นี่ล่ะอันนี้ก็บ่แน่เด้อค่ะเด้อ19 ตัวเดียว
อา <chuckles>
19คือมื้อแลงก็บ่จัก
สิเป็นแนวทางค่ากับข้าวมื้อแลง
อาหารให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้ออันนี้ให้เป็นแนวทางบ่ให้ไปงมงาย
ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้เว้าให้เหตุการณ์ให้ฟังเนาะก็สิมี19มื้อนี้ปู่เว้ามี19ปู่บ่เว้าแต่ว่าปู่เว้าว่าอย่าลืม97เด้อตอนเพิ่นลง
ผม ครับผม
อย่าลืม97เด้อปู่ว่าแต่ว่าที่เพิ่นให้ FC ว่าน้ำบักพร้าวหวานนี่
ค่ะ
เออเอมมี่บ่ให้คุณเอมมี่บักพร้าวเอามาถวาย90หน่วย
ค่ะ น้ำมะพร้าวหวาน
ถวาย90ถุงจั่งซี้นะ
ค่ะ
ถุงละ70บาท
ค่ะ
เราว่าถุงละ70อย่าลืมเด้อค่ะเด้อมีแค่นี้
อืมสาธุสาธุครับ
มื้อนี้เป็นให้เป็นแนวทาง
ครับ
ค่าอาหารการกินนะคะหยอดนะคะคือหยอดบ่ให้เดือดร้อนเจ้าของหลายหยอดได้เท่าใดก็เอานะคะพอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ <chuckles> ครับผม
สำหรับมื้อนี้ค่ะขออวยพรให้ FC สุผู้สุคนแคล้วคลาดปลอดภัยภยันอันตรายต่างๆขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะสาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ ครับ สวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่25กรกฎาคมพศ2568นะครับผมแม่ครูนะครับก็หลังจากมาจากงานคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตหมอลำครับแม่ครูก็ ขับมาพูดคุยกับ FC นะครับหลังหวยออกครับผม ก็มาให้แนวทางนะครับหรือว่าเป็นกำลังใจครับให้ทั้ง พูดละครับทั้งFC นะครับ ทั้ง สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับทั้งกำลัง เกิดสงครามบ้านเมืองนะครับก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเด้อขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพ่อปู่ตาครับโดยบันดาลให้สายบุญของปู่ นะครับหรือว่าทุกผู้ทุกคนนะครับครับให้ปลอดภัยให้ปู่นำดูแลรักษานะครับลูกหลาน นะครับสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับปู่ก็บอกว่า97 19 90 70 1660นะครับเด้อ ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้หรือว่าตำไทยตำลาวมื้อแลงนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ90 19 16 60 1770ครับแล้วก็97สุกๆมันๆนะครับเด้อสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้สำหรับคลิปนี้แอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดใจให้ทั้งช่องนะครับเด้อผู้ใดใครกดติดตามก็กดติดตามไว้สำหรับรายชื่อนะครับที่ FC ฝากร่วมบุญมาแอดยิ้มก็นำขึ้นถวายปู่ให้แล้วครับผมให้สาธุสาธุให้ได้โชคได้มานให้ลำดับรวยๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนผู้ใดรวยแล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผู้ใดใครได้มีโชคมีมานก็ขอให้ได้โชคได้มานนะครับเด้อ ให้ได้เงินแสนเงินล้านนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับอย่าลืม ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้19 16 90 60 70 17นะครับแล้วก็97ครับผมสวัสดีครับ